ลาภยศสุขสรรเสริญ จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ขอลาภยศสุขสรรเสริญ จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ขอลาภยศสุขสรรเสริญ จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ขอลาภยศสุขสรรเสริญ จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ขอลาภยศสุขสรรเสริญ จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ต่อจากนี้ท่องดิหนึ่งท่องให้ฟังดิ จำได้นะ จำได้นะคือช่วงที่อาตมาจะสวดมนต์ให้เนี่ย โยมต้องกล่าวนะกล่าวว่าอธิษฐานเป็นคำอธิษฐานที่พระเจ้าให้เจ้าชายวัฏฐาลิชวีอธิษฐานและประสบความสำเร็จลาภนั้นหมายถึงเงินทองข้าวของทั้งที่เป็นสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ในโลกนี้ที่เราควรได้ควรมีให้บังเกิดขึ้น แล้วขอยศตำแหน่งหน้าที่การงานที่ควรได้ควรมีควรบังเกิดขึ้นที่เราสร้างบารมีไว้ควรได้ต้องรีบได้ อย่าชักช้าอย่าไปปลงตกนะห้ามโยม โยมหลายท่านหลายคนที่เป็นข้าราชการชอบปลงตก ปลงแล้วไม่ตกอะสิมันเกิดทุกข์ เห็นคนอื่นเลื่อนข้ามหน้าข้ามหน้าตัวเองไม่กระวีกระวาดทำเหมือนไม่อยากได้แต่ว่าจริงๆนะมันเป็นโอกาสที่เราปล่อยให้คนอื่นไป จริงๆบุญบารมีเราควรจะขวนขวายควรจะได้ต้องรีบเดาต้องรีบเอาต้องรีบได้ เพราะฉะนั้นทำพิธีนี้แล้วไปท่านต้องจัดการนะต้องดำเนินการ <coughs> พ่ออาตมาทำพิธีต้องได้ทุกคน ยศตำแหน่งหน้าที่การงานต้องได้ นะ แล้วความสุขของโยมสุขสรรเสริญก็คือ สุขทั้งกายวาจาใจสุขทุกอริยบททั้งภายในภายนอกมีความสุขและก็สรรเสริญ มาลองทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะสวด 1 2 3
ขอลาภยศสุขสรรเสริญจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ขอลาภยศสุขสรรเสริญจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ห้ามหลับตานะจะเริ่มแล้วนะจะเริ่มแล้วพอจะมาเริ่มโยมก็ว่าเบาๆเราคอยฟังตอนที่บอกชื่อนามสกุลโยมรีบบอกเลยนะพอรีบบอกเสร็จอธิษฐานต่อเนื่องขอลาภยศสุขสรรเสริญต่อเนื่องเลยนะ พอให้บอกชื่อนามสกุลต้องรีบบอกเลยนะบอกนามสกุลชื่อนามสกุลบอกรีบบอก จะมีบอกชื่ออยู่ประมาณนี้เพราะเปลี่ยนชื่อจากเช่าชาย รัฐวัฒาลิชวีมาเป็นชื่อของโยมเพื่อให้คำสวดของอาตมาเนี่ยสวดได้ และคำอธิษฐานของโยมจะอยู่ตลอดไปแม้ตายจากโลกนี้ไปแล้วยังต้องไป เพราะว่านี่คือการสวดบรรจุคำอธิษฐานตามที่พระเจ้าได้สอนเจ้าชายวัฏฐลิชวีไว้อ้าวตั้งใจ ขัจจทามุมีโอกาเสติทาหิข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าประสงค์พลรัตนาภรณ์ไพศาลกิติพัทโท วัดแก้วฟ้าบางกรวยนนทบุรีขอประทานอนุญาตประทานโอกาสต่อพระพุทธองค์เพื่อทำหน้าที่ในการสวดเปิดดวงชะตาชีวิตเปิดทางชีวิตให้กับบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้ได้ฤกษ์อันเป็นมงคลแล้วขอพระพุทธองค์จงประทานอนุญาตประทานโอกาสให้แก่ข้าพระองค์ทำหน้าที่สวดเปิดดวงชะตาชีวิตเปิดทางชีวิตให้กับบรรดาพุทธบริษัทเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังขอพระองค์จงประทานอนุญาตประทานโอกาสตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลเทอญนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาตุเมภันเตสังโฆ อิชัยสังเคนะชื่อนามสกุล อธิษฐานต่อเนื่องปันโตนิคุจิโตสัมโภโคสังเคนะโสสมาวัตติโลมังปาเตติเนธารังวัตติสังฆังปตุกุชนังยาจติยาทิสังฆสะปตะกัลลังสังโฆชื่อนามสกุล อธิษฐานต่อเนื่องปัตตังอุกุชยาสัมโภคังกรยาเอสายัตติสุนาตุเมพันเตสังโฆ ภิชยาสังเคนะชื่อนามสกุล อธิษฐานต่อเนื่องปัตโตนิคุจิโตสัมโภโคสังเคนะโสสะโสสัมมาวัตติโลมังปาเตติโลตังอโลโสสัมมาวัตติโลมังปาเตติเนธารังวัตติสังฆังบันตุกุชนังยะจติสังโฆ ชื่อนามสกุล ฐานต่อเนื่องปัตตังอุกุชติสัมโภคัง สังเคนะกโรติยสายสมโตคัมติชื่อนามสกุล ปัตตสาวกุชนาสัมโภคังสังเคนะการนังโส ตุนะหัสสะยาสานาคมติโส ภาสยาตอนนี้หยุดก่อนนะหยุดอธิษฐานให้โยม อธิษฐานถึงบุญบารมี ถึงบารมีที่โยมได้เคยสร้างมาแล้วหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ อธิษฐานถึงบุญเหล่านั้นจากข้างบนคือเทวดาที่บันทึกไว้จากข้างล่างที่ท้าวจตุโลกบาลบันทึกเอาไว้ เราคือศูนย์กลาง อธิษฐานทั้งข้างบนข้างล่างมาที่มารวมกันที่บุญของเราที่ทำในปัจจุบัน บุญที่อดีตที่ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดได้สร้างไว้มาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ ขอให้ท่านจงนำบุญเหล่านั้นมารวมกัน บุญกับบุญในปัจจุบันของข้าพเจ้า ขอให้คำนี้ นะบอกชื่อนามสกุล อธิษฐานต่อเนื่อง ปานโตสัมโภโคสังเคนะขมติสังคัสสะตัสมาตุนหิ เอวเมตังธารยามิ รับสาธุดังๆ สา อิมัง พินทุกัมปัง กโรมิ โอมเปิด มหาเปิด เปิดดวงชะตาชีวิต เปิดทางชีวิต ของข้าพเจ้า เปิดเพื่อรับโชค เปิดเพื่อรับลาภ เปิดเพื่อรับทรัพย์สมบัติ เปิดเพื่อรับบุญบารมี เปิดเพื่อรับอำนาจวาสนาบารมี เปิดเพื่อรับสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิต ของข้าพเจ้า ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ตลอดกาลเทิน อิมัง สัจจวาจัง อธิษฐามิ อิมัง สัจจวาจัง อธิษฐามิ อิมัง สัจจวาจัง อธิษฐามิ พระพุทธัง อาราธนานัง พระพุทธเจ้า เปิดโลก เปิดดวงชะตาชีวิต เปิดทางชีวิต ให้ข้าพเจ้า พระธัมมัง อาราธนานัง พระธรรมเจ้า เปิดโลก เปิดดวงชะตาชีวิต เปิดทางชีวิต ให้ข้าพเจ้า พระสังฆัง อาราธนานัง พระสังฆเจ้า เปิดโลก เปิดดวงชะตาชีวิต เปิดทางชีวิต ให้ข้าพเจ้า ณเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิต ครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆ เปิดความสำเร็จ มาสู่ตัวของข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลพระโสพลรัตนาธร ด้วยยะธาพุทโมนะ นะมะพัทธะ พุทธังธัมมังสังฆัง อาราธนาบารมี ของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยง บุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติ ของข้าพเจ้า จงมารวมกัน ในปัจจุบันชาติ และพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวของข้าพเจ้า ณบัดนี้ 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 เปิดโลกเปิดจิต เปิดธรรม เปิดความสำเร็จ กิจการงาน ที่ข้าพเจ้า กระทำอยู่ ในปัจจุบัน ให้สำเร็จ ให้สำเร็จ ด้วยทุกประการ เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ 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 ประสิทธิเม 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 โสทิเม โหตุ นิรันตรัง สาธุ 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 อนุโมทามิ อธิษฐานต่อเนื่องโสอัตตลโทสุวิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโค โหหิตาหัสเพหิยาติปิสาอัตตลทาสุกิตาวิรุณหพุทธศาสเน สุกิตาโหหิตาสาเพหิยาติปิเตอัตตลทาสุกิตาวิรุณหพุทธศาสเน สุกิตาโหทัสสะสาเพหิยาติปิ อ่ะนี่ ยกนี่ออก เดี๋ยวจะ สวดอาการวัฏสูตรให้ครบอาการ32ทำอะไรก็จะประสบแต่ความสำเร็จ มี วางแถวๆนี้ที่อย่าไปไกลที่ ระวังถ้าไกลแหละเดี๋ยวหาไม่เจอ นั่งเดี๋ยวจะ สวดอาการวัฏสูตรให้นะ อธิษฐานต่อเนื่องเหมือนกัน จะปลุกดวงฌานดวงญาณดวงชะตาชีวิตของท่าน ให้รับชีวิตใหม่แล้วก็จะมีความโชคดีตลอดนะอธิษฐานจิตเลยนะ โสติติโตติติหิติปิสังวิทาปลุกปลุกปลุกโสติติโตติติหิติสังวิทาปลุกปลุกปลุกโสติติโตติติหิติสังวิทาปลุกปลุกปลุกโสติติโตติติหิสังวิทาปลุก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 ดวงฌานปลุกดวงญาณปลุกดวงชะตาชีวิตของท่านทั้งหลายให้โชคดีมีลาภร่ำรวยสุขภาพอนามัยแข็งแรงปรารถนาอธิษฐานสิ่งใดขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จสมความปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลทุกท่านทุกคนเทอญ อัตถิมัตมิงกายเยเกสาโลมานาคาทันตาตะโจมังสังนาหาโรอาทิอาทิเมนจัง อัตยังยกนังกิโลมะกังเปียกังปะพาสังอันตังอันตะคุณังอุตริยังกริสังปิตังเสมังปุโพโลหิตัง
เสโตเมโต
อาสุวสาเคโลสิงคาลิกาลสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติ สำเร็จ สำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ตอนนี้เหลือแต่ว่า เชิญดวงวิญญาณของเราอย่าเพิ่งใส่ทีเดี๋ยวคนไม่รู้เดี๋ยวคนที่มาใหม่เดี๋ยวใส่ตามโยมเดี๋ยวต้องเอาออกมาใหม่หลุดไปอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้นเหตุ ทีนี้เดี๋ยวจะเรียกจิตโยมจิตของโยมมีอยู่8 หรือ 9 ดวงใหญ่ๆนะ ตามหลักของอภิธรรมจริงๆแยกย่อยไปเป็นหมื่นดวง ตามแล้วแต่จิตของเราคิดเรื่องอะไรก็เป็นเกิดขึ้นสภาวะนั้นๆมันฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาจิตไม่ได้หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันคนจึงเป็นโรคหัวใจเยอะ เพราะจิตไม่เคยพัก ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงบอกให้พักจิตบ้างเคยรู้จักกำหนดเอารักษาจิตรักษาใจของเราไว้บ้าง อย่าไปห่วงคนโน้นคนนี้ไอ้ทุกข์ของตัวเองไม่เท่าไหร่หรอก ทุกข์เพราะคนอื่นนี่เยอะมาก ตัวเองไม่ได้กินไม่ได้หลับไม่นอนไม่เป็นไรโอ้ห่วงคนโน้นห่วงคนนี้ ทุกข์แทนคนอื่นไปหมด <laughs> ทั้งที่ไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันดูใน YouTube ก็ร้องไห้ไปงั้น โยมก็แปลกนะ <laughs> ดูใน ทุกร้อง อาตมาได้เป็นบ่อยนะ ใจของอาตมาก็เลยต้องรักษาใจ ต้องรักษาใจตัวเองให้มันดี ไม่ได้เกิดเป็นโรคหัวใจ หลายท่านหลายคนบางที เส้นโลหิตในสมองตีบบ้าง หัวใจตีบบ้าง เมื่อวานเพิ่งคุยกับเพื่อน โอ้ เกือบตายเหมือนกัน เกือบไม่ได้เห็นนะ ไม่อยู่ เส้นหัวใจตีบ ปลายพัดนะ เกือบไม่ทัน อ่ะ ต่อจากนี้ไปตั้งใจนะ ยืดตัวตรง เพ่งมา ตอนนี้อาศัยบารมีพระพุทธเจ้า เรียกจิตโยมกลับเข้าสู่ร่าง แล้วก็ป้องกันผูกมัดไว้ให้เป็นเอกคตาจิต คือจิตเป็นดวงเดียวกับร่างกาย ใครจะมาเรียก ใครจะมาใส่คุณไสย มาเรียกจิต เรียกโยมไปใช้ไม่ได้แล้ว ต่อจากนี้ไป มาให้อยู่ภายใต้การดูแลของพระพุทธเจ้า โดยใช้พระคาถา ประสานบาทของพระเจ้า จาก4บาทใบสี่จากบาท4ใบที่พรหมมาถวาย อธิษฐานเป็นบาทเดียว ให้เป็นเอกายคตาบาท จิตของโยมก็เหมือนกัน ให้เป็นเอกายคตาจิตร่วมกับร่างกาย ใครจะมาดึงร่างกายโยมไปก็ไม่ได้ ดึงจิตโยมไปก็ได้ จะทำเรียกใส่ของจะเอาพวกเขมร พวกลาว พวกพม่า พวกมาเลเซีย พวกแขกอะไรมาใส่ ไม่ต้องไปกลัวนะ ห้ามกลัว ทำโยมไม่ได้หรอก ถ้าแขกมาโยมก็เอาอวัยวะหมูตัวเมียมาทำผ้ายัน แขวนไว้ที่เอว โยมอยู่ในดงแขกนะ เดี๋ยวทำให้ ไปหาอวัยวะหมูตัวเมียนะ ถ้าโยมจะไปอยู่ทางภาคใต้หรืออยู่ตรงไหนในดงแขกอย่างเช่น มีนบุรีหนองจอกอะไรเงี้ย โยมกลัวเขาไม่ต้องไปกลัวนะ ขึ้นศาลกับ ทนายแขกอย่างเงี้ย เราก็เอา อวัยวะหมูใส่หลอด ทำเป็น อะไรนะ ทำเป็นตะกรุดปลายไฟ แพ้มาทำอะไร สำหรับของเขมรของพม่าของลาว กลัวมากก็คือตัวเงินตัวทองของไทยนะคนไทย ทำมาเจอ หนังตะกรวด <laughs> ของที่มานะกระทบเรานั้นเข้าไปตัวมันทันที อาจารย์ไหนที่ทำเดี๋ยวอ้วกแตกอ้วกแตนเดี๋ยวเลือดออกจมูกเลือดออกหู ทีไม่ดีตายเลยนะ ของเข้าตัวเองของตัวเองเข้าตัวเองมาทำบ่อย แล้วไม่ใช่ทำเขานะเขาทำโยมเนี่ยทำใส่โยมแล้วมันก็ ทำเขียนยัน เขียนขยุกขยุยขยุกขยุยยันของมาไม่มีอะไรหรอกเขียนขยุกขยุยขยุกขยุยยัดใส่หลอด เอาไปแขวน พอแขวนปุ๊บเนี่ยหรือ วนน้ำดื่ม แค่นั้นแหละ พอฉี่ออก พอฉี่ออกปุ๊บ ฉี่แตกแล้วเข้าทางโน้น อาจารย์ที่ทำตาย บางทีตาย เราไม่บาปเนี่ย เพราะเราไม่ได้ทำเขา เราป้องกันเฉยๆ เพียงแต่ว่า จิตเขาอ่อน จิตเขาอ่อนเพราะอะไร เขาโลภไง จ้าง รับจ้าง เอ๊ะ เนี่ยไปทำ มี ทำให้หน่อยสิ ให้100,000 เห็นแก่เงิน100,000 ทำมาใส่เสร็จเรียบร้อย ออกมาหา มาก็เขียนยันขยุกขยุยขยุกขยุย ไป ทำน้ำมนต์ดื่มกิน พอดื่มเสร็จนะ มันจะรู้สึกม้วนท้องโคกครากโคกคราก แล้วก็ฉี่ออกมา